ป๋องสุพรรณน้ำตาคลอไม่สนคำวิจารณ์ขอทำทุกอย่างเพื่อศาสนา ป๋องสุพรรณน้ำตาคลอไม่สนคำวิจารณ์ทำทุกอย่างเพื่อศาสนาไม่ใช่เพื่อทำกำไร ยังคงเดินหน้าสร้างบุญไปพร้อมกับทนุบำรุงศาสนาในแบบที่ตนเองได้เคยทำมาสำหรับป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดังระดับประเทศ เพราะแม้จะต้องฝ่าคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแต่ทุกสิ่งก็พิสูจน์แล้วว่าเจ้าตัวทำเพื่อบำรุงรักษาและพัฒนาให้ศาสนาอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปโดยล่าสุดได้จัดพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นชนะจนหลวงปู่สมานสุธรรมโมณวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครหน้ารูปปั้นหลวงพ่อสุดสิริธโรองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระมณฑปซึ่งหลวงพ่อสุดได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาจารย์ของตี๋ใหญ่ งานบุญใหญ่ในวันนี้ของวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครรุ่นชนะจนหลวงปู่สมานสุธรรมโมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดสิริธโรซึ่งรูปหล่อของท่านองค์ใหญ่ประดิษฐ์อยู่หน้าพระมณฑปที่วัดแห่งนี้และการที่เรากลับมาทำพิธีที่วัดนี้ก็เพราะว่าจะทำแบบเหรียญรุ่นเก่าเป็นแบบเสือเผ่นรวมไปถึงยันตะกร้อครอบจักรวาลคุ้มครองแคล้วคลาดะแล้วแต่จะขอพรกันเองการที่เราทำวัตถุมงคลก็เพื่อจะนำปัจจัยถวายให้แก่วัดกาหลงจำนวน 500,000 และถวายให้กับสมเด็จพระมหาราชรชมคุลีนจำนวน 500,000 และถวายให้กับหลวงปู่สมานจำนวน 1 ล้านบาทนอกจากนี้ ห้อยยังนำข้าวสารจำนวน 500 ถุงและยังมีวัตถุมงคลพร้อมผ้ายันมาแจกพี่น้องประชาชนเราทำเพื่อจะเผยแผ่บารมีซึ่งเรายังยืนยันว่าการทำวัตถุมงคลนั้นเราจะทำเพื่อบำรุงศาสนาและทำเพื่อส่วนรวมจริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อจะเก็งกำไรเพียงแต่เราจะทำเพื่อเป็นสะพานและทำทานเพื่อเป็นเสบียง และก็ต้องขอบคุณในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทีมงานสะพานบุญลูกเทวดาหรือทีมสร้างพระจากใจผมเลยที่รู้สึกปลื้มใจที่ทุกคนมาช่วยกัน ซึ่งถ้าพวกเขามีอะไรให้ผมช่วยบอกได้เลยอยากจะขอขอบคุณน้ำใจและเท่าที่ทำมาวันนี้คนเยอะมากรู้สึกว่าพ่อป๋องน้ำตาคลอด้วย มันรู้สึกว่าเราได้ทำเพื่อประโยชน์ให้กับทุกคนแม้คนจะวิพากษ์วิจารณ์ใดๆแต่เราก็คือตั้งใจทำจริงๆเราได้มีโอกาสได้ทำครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าชีวิตเราคุ้มค่าแล้วมีบุญมีวาสนาได้จัดสร้างหลวงพ่อแต่ละองค์ขึ้นมาให้ทุกคนได้นำไปเสริมสร้างกำลังใจในชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาถูกวิจารณ์แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราเสียกำลังใจแต่อย่างใดเพราะคนพวกนี้เขาไม่ได้มาช่วยอะไรเราเลยคือคนพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยเพราะประโยชน์ที่เราได้ทำก็ทำให้เห็นแล้วอีกอย่างเราไม่ได้ไปขอร้องไม่ได้ไปผูกมัดหรือไปขอให้มาช่วย อันนี้เป็นแรงศรัทธาจริงเขาเห็นว่าทีมงานเราทำจริงเกิดขึ้นจริงมันจึงได้เกิดขึ้นที่ทำให้เห็นได้ในทุกวันนี้ซึ่งคนที่เขาเห็นว่าเราทำจริงเขาดีใจมากบางคนกำเงิน100 บาทมาเราก็บอกว่าให้ถวายให้วัดไปเลยทุกวัดที่ผมไปจะเห็นประโยชน์หมดยืนยันว่าผมไม่เคยไปขอทำเพราะแต่ละวัดเขาขอให้ผมไปทำแต่เราก็เลือกวัดเพื่อจะนำไปพัฒนาต่อยอดในศาสนาและก็ดูหลวงพ่อด้วยเอาที่เราศรัทธากราบได้อย่างสนิทใจเราถึงไปทำให้